สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนไม่ไหวแล้วแพทวงเคลียร์เผยสาเหตุรวมตัวแค่ขอโอกาสทำงานทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าพิษโควิดทำให้ต้องหยุดงานเพราะห้ามจัดงานเหล่านักร้องนักดนตรีได้รวมตัวกันได้เดินทางมาที่รัฐสภาเพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีโดยเรื่องนี้แพทวงเคลียร์ได้โพสต์ถึงการรวมตัวครั้งนี้ว่าพวกเราขอพูดจากมุมมองของวงดนตรีวงหนึ่งนะคะจากการอยู่ในวงการมากว่า สิบหก ปีเรารู้ดีว่าแค่ในสถานการณ์ปกติทั่วไปก่อนหน้าโควิดจะมาการจะยึดคำว่าศิลปินนักดนตรีเป็นอาชีพจริงๆนั้นมันก็ยากมากอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรไม่นับย้อนไปสมัยที่อาชีพของเราถูกใช้คำว่าเต้นกินรำกินมานานที่ผ่านมาเพื่อนพี่น้องร่วมวงการของเรามุ่งหน้าทำอาชีพนี้กันต่ออย่างไม่ย่อท้อก็ด้วยความรักหัวใจและจิตวิญญาณล้วนๆไม่ว่าใครจะมองเราอย่างไรเพราะเราเชื่อเสมอว่างานที่เราทำนั้นคือเพื่อนร่วมงานของผู้คนสะท้อนชีวิตสะท้อนหัวใจของผู้คนและมันเยียวยาหัวใจของคนได้อย่างน้อยๆเราเชื่อว่าทุกคนมีเพลงประกอบชีวิตเป็นของตัวเองในแต่ละช่วงชีวิตอยู่ในใจอย่างแน่นอนตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาทุกอาชีพที่สัมพันธ์กับการรวมตัวคนจำนวนมากจำเป็นต้องหยุดลงและคนดนตรีคือหนึ่งในอาชีพเหล่านั้นพวกเราเข้าใจถึงสถานการณ์ทุกอย่างเป็นอย่างดีและให้ความร่วมมือด้วยความเข้าใจดีเสมอมาแต่เมื่อสถานการณ์ลากยาวมานานเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาหรือวางแผนรับมือกันได้ไหวอย่างที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในตอนนี้มันน่าหวั่นใจและน่าเสียใจในมุมนึงเหลือเกินว่าคนดนตรีหลายๆคนเมื่อไม่มีงานก็กำลังจะหมดพลังหมดไฟหมดกำลังใจและเริ่มรู้สึกตัวเองไม่มีค่าเพราะไม่สามารถทำงานที่ตัวเองเชื่อว่าเกิดมาเพื่อทำมันนี้ได้พอมันกัดกินเข้าไปเป็นเวลานานมากๆเข้ามันจะลามไปถึงการหมดศรัทธากับความฝันและวิชาชีพของตนเองและเลิกทำมันไปในที่สุดและนั่นมันไม่ต่างอะไรกับการขโมยผลงานอันสวยงามเสียงอันไพเราะหรือแม้แต่โปรดิวเซอร์เก่งๆและครูดนตรีดีๆไปจากอนาคตของเรากันเองอย่างนับไม่ถ้วนเพราะผู้คนเหล่านั้นกำลังจะหมดแรงและเปลี่ยนอาชีพพวกเราอยากขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะขอโอกาสให้เราได้กลับไปทำงานในสิ่งที่พวกเรารักเราเชื่อว่ามันจะต้องมีหนทางที่ฟันเฟืองคนดนตรีจะหมุนต่อไปได้โดยที่ไม่ไปทำให้สถานการณ์โควิดย่ำแย่ลงไปกว่าที่เป็นอยู่วันนี้ชมรมคนดนตรีแห่งประเทศไทยได้เดินทางไปที่รัฐสภาเพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีรายละเอียดจะแปะให้ในคอมเมนต์นะคะพวกเราขอเชิญชวนเพื่อนๆนักดนตรีทุกคนร่วมลงชื่อเพิ่มเติมเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกอาชีพที่สู้อยู่ด้วยกันเราเชื่อว่ามันจะต้องมีหนทางขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ